โหเธอ นี่คือสระว่ายน้ำบ้านเธอ
เออเป็นสระว่ายน้ำในบ้านที่ฉันสร้าง
ลด
ใช่แต่ว่าเพิ่งเสร็จยังไม่ได้เติมน้ำเข้าเลยนี่
เธออย่างเงี้ยปัญหาที่ฉันสงสัยมากๆเลยคือฝนตกลงมาเธอเข้าใจว่าฝนตกมาแรงๆไปแล้วแบบอาจจะเป็นน้ำแร่น้ำเกลือในสระเนี่ยไปไหนวะ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะระบบสระว่ายน้ำมันจะมีระบบกรองของมันก็คืออย่างอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นระบบระบบน้ำล้น
เออ
ฝั่งเนี้ยมันจะเตี้ยกว่าฝั่งนั้นเดี๋ยวพอเวลาเราใส่น้ำแล้วมันก็จะล้นออกไปน้ำที่ล้นออกไปข้างล่างตรงเนี้ยมันจะมีราง
อืม
gutter ไว้รองรับน้ำอ่ะแล้วก็มีท่อต่อลงไปห้องข้างล่างห้องเครื่องกรองคือน้ำที่ตกลงไปกรองข้างล่างแล้วก็ดูดขึ้นมาเข้ามาใช้ในนี้ใหม่ดังนั้นแล้วสมมติว่ามันมีฝนตกมีน้ำฝนเจือจางมาปริมาณน้ำมันขึ้นมาถูกไหมมันก็จะไหลมันก็จะมันก็จะบีบเอาน้ำที่อยู่ผิวบนไหลลงไปแล้วก็ไปผ่านกระบวนการกรองแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่เออ้
ก็กรอง มัน ลง โอ ความเข้าใจของฉันคืออะไรวะ
คือ
คนต้องรวยมากๆอ่ะต้องเปลี่ยนตอนทุกวันที่ว่าน้ำฝนตก
อ๋อนึกว่าต้องสูบน้ำออกแล้วเอาเข้าไปใหม่เหรอ
นี่ ถูกความเข้าใจของคนทั่วไปคือแบบนี้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าเธอเอาสมคิดหมาที่บ้านลงว่ายน้ำอ่ะ
อ่า อ่า
เธอต้องเอาน้ำออกแล้วเติมไป
สมคิดไม่สกปรก
อาจจะสกปรกนะอาจจะแต่แม่มองไม่เห็น
อู้ตายแล้ว